โอ้เอ๋วครับ
โอเอวเหรอ
ขนมขึ้นชื่อของชาวใต้นะครับ โดยเฉพาะภูเก็ตพังงาเนี่ย
เป็นวุ้นเหรอ
มาดูของผมบ้าง นี่ จานนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ มันดูเป็นวุ้นๆนะ
เออบุก
ดูเป็นเหมือนกับ ไอ้นี่เลยอะอะไรนะ ไอ้ว่านหางจระเข้อะ
บุก
บุกปะ
ดีบุก
น่าดี
ดีบุก
เป็นวุ้นแบบนี้นะครับ
ดีบุก
แล้วก็เขาใส่อย่างอื่นมาด้วยนะครับ ก็กินเป็นของหวานนะ แนวนู้น
ถามเขาเลย
โอ้เอ๋ว
นวดกับน้ำร้อนแล้วทิ้งให้เย็นมันจะเป็นเยลลี่ใสๆครับ
อ๋อคือ
แต่ถ้าของภูเก็ต
บอกแล้วมาจากจีน
อ๋อแสดงว่าที่
มันเป็นผลไม้ชนิด
แล้วภูเก็ตทำจากอะไรพี่ภูเก็ต
ภูเก็ตเขาบอกว่าทำจากกล้วยผมไปขอเรียนเขาจ่ายตังค่าสุกเขาก็ไม่ให้เรียน
เหรอไม่ยอม
ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรครับ
แล้วมันเหมือนกันไหมคะอันนี้กับของภูเก็ต
คล้ายๆครับ
และที่ร้านเอาลูกนี้มาจากไหนสั่งเข้ามา
อ๋อมันเป็นผงสำเร็จรูปเหมือนร้านยาที่ลุงเขากินกันแค่ร่อนน้ำจะกินจืดไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่หวานเลยแค่ร่อนในอย่างเดียวครับ
เพราะมันเย็นคุณสมบัติมันเย็น
ใช่ครับเย็น
อ๋อ ก็คือเป็นผลไม้อันหนึ่งจากไต้หวัน เป็นลูกแบบนี้
ผลนะ
กรรมวิธีก็คือเอาไป
นวดในน้ำอุ่น
นวดใน สุก แล้วเดี๋ยวมันก็จะจับตัวเป็นเยลลี่เจล อ๋อ เราก็เรียกว่าโอเอ๋ว
ถ้าไปเที่ยวไต้หวันตามรถเข็นข้างทางเต็มไปหมดนะครับ
แล้วโอเอ๋วนั้นมันเป็นภาษาอะไรอะครับ
จีนนะครับ
ภาษาจีน
เราจะเป็นภาษาพื้นที่
โอเค นึกว่าเป็นภาษาท้องถิ่นในภาคใต้ แต่ว่าที่ไต้หวันก็เรียกอย่างนี้นะฮะ
ไอยูปิง
ไอยูปิง เอาละครับ ได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เรารู้อีกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูใกล้ๆลูกมัน
ในเน็ตก็มีครับได้ครับรูปจะชัดกว่านี้
อ๋อ นี่
รูปมันจะชัดกว่านี้ครับ
อันนี้คือลูกมันนะครับ
ครับนี่เปลือก
มันแห้งแล้วใช่ไหมอันนี้
เปลือกเวลาเรากรีดออกมาแล้วก็ตากแห้งครับ มันจะสำเร็จมาเลยครับ
มาสำ
ในเน็ตก็ได้ครับง่าย
คือตอนสั่งซื้อมาก็เป็นลูกอย่างนี้
ไม่ฮะเอาเฉพาะผงนะครับ
เอาเฉพาะผงมา
เพราะเปลือกมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆคนๆๆๆอย่างเงี้ย